สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะโป๊ตมาคุยถึงเรื่องรถโดยสารสาธารณะนะคะ ปกติแล้วเนี่ยโป๊ตอะอยู่ที่อเมริกาเนี่ยไม่ได้เดินทางด้วยรถโดยสารประจำทางนะคะ ได้ใบขับขี่ของที่นี่แล้วเนี่ยใช้รถยนต์ตลอดเลย มีประสบการณ์เหมือนกันตอนที่มาที่อเมริกาใหม่ๆนะยังไม่ได้ไปสอบใบขับขี่ เนื่องจากว่าเอกสารก็ยังไม่ครบก็อยากจะไปเที่ยวนู่นนี่ดูนั่นดูนี่อย่างเงี้ย ก็ต้องใช้รถโดยสารประจำทาง ก็มีรถเมล์รถไฟนะพดนึกอยู่เนี่ยว่าไอ้รถเมล์ภาษาไทยเนี่ยมันสะกดเป็นเมสระเอมอม้าลอลิงกะลันไหมอ่ะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกรถบัสเขาไม่ได้เรียกรถเมล์เหมือนบ้านเราอ่ะ เดี๋ยวต้องไปหาดู <laughs> รัฐอื่นไม่รู้นะว่าเป็นยังไงนะ เอาที่ไปมาเนี่ยยังไงแล้วกัน จะพาไปดูสถานที่จริงเนี่ยไม่ได้พาไปนะคะ เพราะว่าไปคนเดียวไม่สนุกแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนดีนั่งรถไปคนเดียว เพราะว่าสถานีรถไฟใต้ดินที่เคยไปอ่ะมันน่ากลัวครับทุกคนในความรู้สึกของโอ๊ตนะมันน่ากลัวแต่10 ปีที่แล้วอ่ะมิสเตอร์เนี่ยนะเขาบอกว่าในชีวิตเขาอ่ะเขาไม่เคยใช้รถประจำทางเลยนะ เพราะเมื่อก่อนเขาอยู่รัฐนอร์ทดาโกตานะเขาเคยไปนิวยอร์กหรือชิคาโกที่ไหนสักที่หนึ่งนี่แหละไปเรียนกีตาร์เขาก็ใช้รถยนต์ตลอดบ้านเขาพอจะมีอันจะกิน <laughs> ก็มีรถใช้ตั้งแต่วัยรุ่นน่ะแล้วเวลาเขาไปต่างรัฐอะไปกับเพื่อนเขาก็ขับรถกันไปอะนะก็ได้มามีโอกาสได้ใช้รถประจำทางรถสาธารณะเพราะเมียเนี่ยแหละก็เพื่อนเมียเพราะตอนที่พ้นมาเนี่ยก็มีเพื่อนมาด้วยกันคนหนึ่งนะคะเพื่อนมาเรียนภาษาอังกฤษแล้วจะต้องเดินทางไปเรียนโรงเรียนเนี่ยก็อยู่คนละรัฐกันนะคะว่าจะมีภาพเอามาให้คุณดูแต่ว่าไม่ได้พูดตรงกับภาพที่นำเสนอหรอกนะเพราะว่าภาพที่โบทมีเนี่ยอยู่นิดหน่อยเองตอนที่ได้มีโอกาสไปแล้วก็ถ่ายรูปมาไว้แล้วก็จะหาภาพในอินเทอร์เน็ตมาประกอบบ้างเล็กน้อยนะคะก่อนนี้นี่ไม่ได้ทำวิดีโอหรือทำก็ไม่รู้นะเนื่องจากว่ามีภาพแล้วก็วิดีโอเยอะมาก1,800,000 ติดอยู่ใน external hard drive แล้วมันเจ๊งไม่ได้ซ่อมเพราะว่าค่าซ่อมแพงก็เลยไม่ซ่อมนะใช้รถเนี่ยนะต้องเช็คนะคะทั้งรถเมล์และรถไฟพูดถึงแค่รถเมล์กับรถไฟนะต้องเช็คตารางเวลาเดินรถให้ดีๆให้มั่นเหมาะเพราะว่ามีประสบการณ์ไปเที่ยวห้าง แล้วก็ดูตารางรถผิดนั่งรอรถหน้าห้างรถเมล์จนมันมืดค่ำแล้วอะรถเมล์ก็ไม่มาสักทีก็เลยตัดสินใจถาม คนแถวๆนั้นแหละเขาบอกว่ารถเมล์หมดไปตั้งนานแล้วยูเอ้ย <laughs> เดือดร้อนต้องโทรให้มิสเตอร์ไปรับแล้วมิสเตอร์ก็โมโห โมโหเสร็จเขาก็บ่นบ่นบ่นไงเพราะว่าไอ้ห้างที่โบ๊ทไปอ่ะมันอยู่ใกล้กับที่ทำงานเขาเขาบอกว่าไอ้ไปรับเนี่ยเขาไม่มีปัญหานะแต่ you ไม่รู้จักวางแผนก่อนอ่ะ you โทรมาตอน I กลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ยถ้า you โทรมาตอนที่ I ยังไม่กลับมายังอยู่ที่บริษัทอ่ะ I จะโอเคกว่าจะได้รู้ว่าI ต้องไปรับ you อย่างเงี้ยแล้วถ้า you เสร็จเมื่อไหร่อ่ะ you ก็โทรมา I ก็อยู่ที่บริษัททำอะไรรออยู่ก่อนได้ไง <laughs> สุดท้ายอ่ะเขาก็ต้องไปรับไปแหละเพราะโบ๊ทบอกว่าแล้ว you บ่นบ่นเนี่ย you ก็ต้องมารับ I อยู่ดีนะเพราะถ้า you ไม่มารับอ่ะแล้ว I จะกลับบ้านยังไงอ่ะเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่มีทางเลือกเหมือนกันอ่ะเขาก็ต้องไปรับอ่ะ <laughs> ต้องเช็คตารางการเดินรถดีๆนะคะตารางการเดินรถเนี่ยก็จะมีในออนไลน์แล้วที่โบ๊ทเห็นนะในห้องสมุดก็มีนะมันเป็นเล่มๆเขาก็จะมีเป็นน่าจะเปลี่ยนทุกเดือนนะมั้งไม่ได้ใช้รถนะก็เลยไม่รู้รัฐที่โบ๊ทอยู่เนี่ยโบ๊ทอยู่ที่เดลาแวร์
นะคะอยู่ที่เมืองนิวาร์กนะคะรถเมล์รถไฟไม่ได้มีเยอะเพราะว่าเป็นรัฐเล็กๆเมืองเล็กๆในเรื่องของ เศรษฐกิจธุรกิจบริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเขาเดินทางกันโดยรถยนต์กันมากกว่าจะไม่เหมือนกับรัฐใหญ่ๆเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นเวลมิงตันนะคะเวลมิงตันนี่ก็คือเมืองหนึ่งที่อยู่ในรัฐเดลาแวร์เนี่ยแหละว่าเป็นอย่างรถขับรถไปทำงานที่เวลมิงตันก็สถานที่ที่รถไปทำความสะอาดห้องนะก็ใช้เวลาประมาณ20นาทีไม่เกินนั้นนะคะอยู่ที่ว่าอาจจะมีรถติดบ้างรถเยอะบนถนนบ้างนะเมืองนั้นเขาจะพลุกพล่านคนอยู่เยอะกว่ามีตึกมีธุรกิจบริษัทเยอะมากกว่านะการสัญจรไปมาก็จะมีรถประจำทางรถเมล์เยอะเลยมีหลายสาย เมืองที่โบ๊ทอยู่เนี่ยโบ๊ทจำได้ว่าโบ๊ทเคยนั่งรถเมล์อยู่สายหนึ่งโบ๊ทไม่รู้หรอกว่าสายนั้นนะเขาไปไหนเขาเปิดประตูคนขับโบ๊ทก็ตะโกนถามเลยว่าไอจะไปสถานีรถไฟตอนนั้นกับเพื่อนพาเพื่อนไปหัดนั่งรถเมล์นั่งรถไฟเพื่อจะหัดไป โรงเรียนก็ถามไอจะไปรถไฟอ่ะสถานีรถไฟอ่ะอยู่ไปไหมเขาบอกอ๋อไปเขาก็พาวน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 ไปแล้วบอกว่าไอไม่ได้ว่าจะลงสถานีรถไฟนะไอแค่มาหาข้อมูลพอไปถึงสถานีรถไฟมันก็ไม่ไกลจากบ้านป้าโอ๊ตนะขับรถไปไปสำรวจมาแล้วหลังจากมีใบขับขี่ขับรถได้เนี่ยก็ขับไปประมาณ10นาทีมันอยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยที่นี่ รัฐที่โบ๊ทอยู่เนี่ยมีมหาวิทยาลัย ใหญ่ที่หนึ่งชื่อว่า University of Delaware นะคะไม่ใช่ Delaware University นะมันมี Delaware State University อะไรสักที่หนึ่งนะคนละที่นะคะถ้าเกิดใครที่รู้นะแล้วก็คุณอาจจะไป search เจอข้อมูลเงี้ยมันคนละที่นะ
ทีนี้พอรถเมล์เนี่ยเขาจอดที่สถานีรถไฟเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าพลไม่ได้จะมาเดินทางอะไรกันเขาก็เลยบอกให้ผู้โดยสารบนรถคนหนึ่งอ่ะผู้ชายให้ลงไป เอาใบตารางการเดินรถไฟมาให้นะคะ ใจดีมากเลยอะนั่นแหละก็คือเป็นการขึ้นรถเมล์ครั้งแรกนะคะปรากฏว่าเพื่อนโบอะเขาก็ต้องไปรายงานตัวที่โรงเรียนแล้วบังเอิญมีเพื่อนของเพื่อนเองอ่ะเขาอยู่ที่อเมริกาหลายปีแล้วแหละแต่เขาอยู่คนละรัฐเขาก็มาหาแล้วเขาก็เป็นคนพาไปนะปรากฏว่าไอ้สายรถเมล์ที่เราขึ้นกันอ่ะไม่ได้วิ่งไปเส้นทางที่เราไปไม่ได้วิ่งไปตรงสถานีรถไฟหรอกแต่วันนั้นอ่ะคนขับรถใจดีก็พาเราไปนะเพื่อนก็เลยรู้ว่ามันมีสายรถเมล์อีกประมาณ1หรือ2สายวิ่งอยู่ในเมืองที่เราอยู่นี่แหละแต่ว่ามันไปคนละเส้นกันนะนี่แหละก็คือที่บนมีประสบการณ์แล้วก็เคยนั่งรถเมล์ไปห้างใกล้ๆบ้านแต่เส้นทางมันอ้อมมากถ้าเปรียบเทียบกับขับรถเนี่ยเขาก็ต้องอ้อมไปรับคนให้ทั่วถึงนะเพราะว่ามันก็มีคนหลายคนเหมือนกันที่ไม่มีรถยนต์น่ะก็มีรถเมล์สายหนึ่งโป๊ะอะต้องไปหาเพื่อนไปเที่ยวห้างกับเพื่อนก็คือนั่งจากที่นี่แล้วก็ไปลงที่เวลมิงตันแล้วก็ต้องต่อด้วยรถไฟไปลงที่ฟิลาเดลเฟียอันนี้คือรถไฟข้ามรัฐแล้วนะคะรถไฟก็ใช้เวลา เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะแต่ถ้าขับรถไปเนี่ยมันจะเร็วกว่าเพราะว่าขับรถมันตัดเส้นทางตรงกว่าประมาณนั้นนะรถเมล์มีจำกัดแล้วนะรัฐโป๊อะรถเมล์ในเมืองจะมีเยอะแยะมากมายก่ายกองเวลาซื้อตั๋วรถเมล์นะเขาไม่มีกระเป๋ารถเมล์เหมือนในกรุงเทพนะหรือเหมือนที่ต่างจังหวัดเขาก็มีเด็กเก็บรถเก็บเงินใช่ป่ะหรือบางที่ไม่ใช่มีเด็กเก็บเงินก็เหมือนแบบประมาณว่ารถสองแถวเล็กๆสองแถวน้อยเงี้ยก็จ่ายกับคนขับตอนลงใช่ไหมคะแต่ที่นี่ไม่ใช่นะที่นี่พอขึ้นรถเมล์ไปเนี่ยเขาจะมีกล่องใส่ตั๋วหรือใส่เงินน่ะตรงคนขับเลยอ่ะแล้วไม่มีเงินทอนด้วยนะถ้าเกิดว่าเงินคุณเกินไม่พอคุณก็ไม่ได้เงินทอนนะคะคุณสามารถที่จะซื้อตั๋วออนไลน์ได้มั้งถ้าโบจำไม่ผิดนะเพราะมันนานมากโบจำไม่ได้ว่าซื้อตั๋วยังไงวะคือถ้าคุณซื้อตั๋วออนไลน์เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะว่าเขาส่งมาให้ทางไปรษณีย์หรือสามารถที่จะไปซื้อที่ท่ารถเมล์เขาก็จะมีสถานที่บอกแหละว่าจะซื้อตั๋วได้ที่ไหนยังไงนะก็ไปซื้อมันก็จะมีเป็นแบบตั๋วใช้ ทั้งวันเขาเรียก one day pass แล้วก็มีตั๋วเป็นรายเดือนแล้วก็มีตั๋วเป็นวันๆคือถ้าคนที่เขาเดินทางประจำอ่ะเขาก็ต้องซื้อเก็บไว้อ่ะแต่อย่างของโอ๊ตนะโอ๊ตไม่ได้เดินทางประจำแต่ว่าโอ๊ตเคยซื้อตั๋วเป็น one day pass อยู่ครั้งหนึ่งซื้อยังไงจำไม่ได้แล้วแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือหยอดใส่ตู้แหละแล้วพอหยอดปุ๊บมันจะมีที่กั้นคนเข้าขึ้นรถอ่ะถ้าเกิดแล้วเราไม่หยอดเงินอ่ะคนขับรถเขาก็ไม่เปิดที่กั้นให้เราอ่ะ เวลาลงรถนะมันไม่ได้มีออดแบบกดออดนะถ้าใครที่อยู่กรุงเทพคงจะนึกภาพออกนะมันจะมีกดออดได้ทุกที่เลยใช่ป่ะรถสองแถวต่างจังหวัดเงี้ยเขาก็บางครั้งก็จะมีออดบางครั้งก็จะแบบเคาะกระจกคือจากประสบการณ์ที่โอ๊ตได้ใช้บริการที่ไทยบ้างนะแต่ที่นี่เนี่ยเขาจะมีสายให้ดึงถ้าโอ๊ตจำไม่ผิดคือตอนที่โอ๊ตใช้มันจะเป็นสายสีเหลืองต้องดึงครั้งหนึ่งเว้ยมิสเตอร์เขารถเสียพอรถเขาเสียเนี่ยเขาก็อยากจะนั่งรถประจำทางกลับมาบ้านไงเพราะว่าเขาต้องเรียกให้รถมาลากเอารถที่เสียของเราไปเข้าอู่แล้วจากอู่ก็ต้องนั่งรถเมล์กลับบ้านเขาว่าเขาจะลองนั่งรถเมล์กลับบ้านดูไงเขาก็โทรมาถามว่าค่ารถมันเท่าไหร่แล้วมันต้องจ่ายยังไงอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ได้ถามว่าเวลาลงทำยังไงอ๋อไม่ใช่เขาถาม ก็บอกเขาไปว่าเวลาลงอยู่ต้องดึงสายนะ <laughs> พอมิสเตอร์กลับมาถึงบ้านเว้ยเขาเหงื่อท่วมตัวเปียกเลยว่าอ้าวทำไมยูเดินมาจากไหนเนี่ยทำไมเหงื่อท่วมขนาดนี้เขาบอกว่าก็ป้ายรถเมล์ใกล้อ่ะไอยืนแล้วพนักงานขับรถเขาไม่จอดไอก็นึกว่าเขาเห็นไอยืนแล้วเขาจะจอดไงบอกไม่ยูต้องดึงสายสิมันเลยป้ายใกล้แล้วไอก็เลยดึงสายมันก็เลยไปจอดป้ายไกลแล้วก็เดินกลับเข้ามา <laughs> ก็เลยเหงื่อท่วมเลยนะตอนนั้นมันยังไม่มีพวก Uber หรือ Lyft ไงให้บริการนะแต่ถ้ามีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะใช้ไหมเพราะว่าโปก็ไม่มีแอปมันไม่ได้ใช้อะไม่คิดว่าจะใช้ด้วยแหละก็เลยไม่ได้มีแอปมีอะไรไว้นะที่นั่งรถเมล์เนี่ยเขาจะมีจำกัดนะเขาจะไม่แน่นเอียดเหมือนรถเมล์ที่กรุงเทพเพราะใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพนะถ้าต่างจังหวัดนี้โปก็บอกไม่ค่อยถูกนะเขาจะเป็นที่นั่งไม่กี่ที่นั่งเองอะเพราะว่าคนไม่ได้ขึ้นกันเยอะในรัฐที่โบอยู่ในเมืองที่โบอยู่นะตอนที่โบไปเที่ยวห้างอะเฮ้ยมันแน่นว่ะคนยืนกันแน่นเอียดเลยอะอันนั้นแหละเพราะระยะทางมันไกลไงแล้วบางครั้งอะก็เจอคนบ้าด้วยโบเคยเจอคนบ้าด้วยบนรถเมล์เขาก็ชวนคุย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 เลยไม่รู้คุยไม่รู้เรื่องอะคุยอยู่นั่นแหละคุยไม่เลิกอะ <laughs> บริษัทรถนะรถเมล์ที่ในรัฐโปที่ใช้เนี่ยซึ่งจะเป็นบริษัทชื่อเดียวกับรถไฟที่วิ่งในรัฐเนี่ยคือ SEPTA แล้วก็จะมีรถไฟที่วิ่งต่างรัฐนะคะรถไฟที่วิ่งต่างรัฐคือบริษัท Amtrak นะคะ Amtrak เขาจะมีเส้นทางที่ต่างกันไงถ้าในรัฐก็คือ SEPTA Amtrak จะไม่มีวิ่งในรัฐนะที่โบเข้าใจนะแล้วก็จากที่เคยคุยกับเพื่อนที่เขาใช้นะเวลาเราจะซื้อนะคะเราจะซื้อออนไลน์ก็ได้หรือไปซื้อที่สถานีก็ได้อย่างที่บอกทีนี้สถานีเนี่ยเราก็ต้องเช็คด้วยนะว่าสถานีที่เราจะไปที่เราจะลงเนี่ยมันมีกี่โมงบ้างมันไม่ได้มีแบบทุกวันเหมือนเดิมไม่ใช่นะเหมือนอย่างที่โบ๊ทบอกตั้งแต่ต้นว่าเราต้องเช็คตารางทุกครั้งนะคะ เคยครั้งหนึ่งจำไม่ได้ว่าไปไหนอะเราก็เลยเลือกที่จะขับรถระยะใกล้แล้วไปจอดสถานีในมหาวิทยาลัยที่อยู่ใกล้บ้านเนี่ยพวกก็เช็คเวลาแล้วพวกก็นั่งรอทำไมเห็นมีรถไฟมาเลยวะไปกับเพื่อนนั้นปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่เขามาที่ตู้มันมีตู้อยู่ตรงศาลารถไฟว่าเนี่ยไอจะไปเนี่ยทำไมมันไม่เห็นมีรถเลยเขาบอกว่ารถไฟตกจากตรงนี้ไม่มีมันจะมีเป็นรถรางเขาเรียกรถโทเลนะคะเป็นลักษณะเหมือนตู้รถรางตู้เดียวอะที่นั่งขึ้นไปข้างบนก็เป็นแบบที่นั่งไม่กี่ที่นั่งอะนะเขาจะพาเราอะไปที่สถานีรถไฟอีกที่หนึ่งแล้วเราก็ขึ้นรถไฟตรงนั้นโดยที่ค่าบริการเนี่ยมันรวมอยู่แล้วอะนะแบบนี้ก็มีด้วย <laughs> เวลาเราจะลงเราก็ต้องดูด้วยว่าเวลาที่เราต้องการจะลงอ่ะมันมีสถานีที่เราจะไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคือคุณต้องเลือกเวลาดีๆนะถ้าคุณจะลงสถานีที่มันไม่มี เวลานั้นที่รถไฟไปจอดอ่ะคุณก็จะไม่ได้ลงนะเพราะรถไฟเขาจะไม่จอดหรือบางครั้งรถไฟไปไม่ถึงอย่างเงี้ยต้องดูดีๆนะอย่างสถานีที่บ้านโบทอะคนไม่ค่อยเยอะเขาก็จะมีให้บริการแค่ตอนเช้ากับตอนเย็นคือคนเดินทางไปทำงานกับคนเดินทางกลับบ้านแค่นี้แต่ระหว่างวันมันจะไม่มีนะมันต้องไปขึ้นที่สถานีอื่นนะสถานีรถไฟใต้ดินมันก็คือสถานีปกติเนี่ยเรามั้งเพราะว่าอย่างที่โบ๊ทไปอ่ะรถไฟที่มันวิ่งอ่ะมันก็มีวิ่งทั้งใต้ดินแล้ววิ่งขึ้นข้างบนว่าเส้นเดียวกันว่ะแต่ว่ามันจะมีสายที่เขาวิ่งคนละเส้นทางอะนะก็อาจจะเหมือนแบบรถไฟ BTS บ้านเราอ่ะคุณจะไปเส้นไหนอ่ะแล้วคุณก็ต้องไปต่อรถไฟเงี้ยมีแผนที่ให้ดูเหมือนกันนะเส้นเหลืองเส้นฟ้าเส้นแดงเส้นเขียวอะไรก็ว่าไปนะดูดีๆนะพดเคยไปรับเพื่อนคือตอนนั้นเนี่ยอยากลองนั่งรถไฟไปรับเพื่อนที่สนามบินไงแล้วปรากฏว่าเช็คเวลาผิดอีกค่ะกลับไม่ทันรถไฟกันอีกอะตกรถไฟเพราะว่าเพื่อนมาดีเลย์ด้วยแหละก็เลยไม่มีรถไฟกลับบ้านก็เดือดร้อนมิสเตอร์อีกเหมือนเดิมโทรให้ไปรับ <laughs> มิสเตอร์บอกทำไมอยู่ไม่ขับรถมาเนี่ย <laughs> ต้องดูดีๆเพราะว่ามันต้องมีการเปลี่ยนสายรถไฟด้วยนะคะแล้ววิธีการเปลี่ยนสายมันก็จะลำบากนิดนึงอ่ะมันต้องวิ่งข้ามขึ้นชั้นขึ้นบันไดเลื่อนอะไรไปลำบากมากเราไม่สามารถที่จะวิ่งกระโดดข้ามรางรถไฟไปได้นะถ้าคุณได้ดูหนัง ฝรั่งบ้างนะมันจะมีรางรถไฟของต่างประเทศอ่ะมันจะเป็นหลุมลงไปลึกๆอ่ะถ้าเกิดตกลงไปแล้วไม่มีใครอยู่แถวนั้นคุณก็อาจจะถูกรถไฟชนตายได้นะมันขึ้นไม่ได้ปีนขึ้นมาไม่ได้ไงมันสูงแต่ว่ารถไฟฟ้าที่บ้านเราอ่ะบดเห็นรางไม่ลึกมากเราก็ไม่สามารถจะวิ่งข้ามรางได้เหมือนกันเราก็ต้องขึ้นบันไดเลื่อนแล้วก็ข้ามไปอีกฟากนึงใช่ไหมล่ะแต่สถานีรถไฟที่นี่มันใหญ่โตมโหฬารมากค่ะคุณ <laughs> คุณเดินหลงได้เลยนะแล้วมันจะมีชานชาลาแบบจะไปทางซ้ายทางขวาอะไรประมาณนี้มันไม่ได้มีรถไฟแค่2ขบวนไงมันมีพรึบเลยอ่ะถ้าเกิดขึ้นผิดอ่ะก็ไปไหนก็ไม่รู้แล้วอ่ะ <laughs> ต้องระวังดิแล้วทีนี้มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งเว้ยมิสเตอร์ไปด้วยก็พาเพื่อนไปหัดนั่งรถไฟนะแล้วขากลับมาเราก็นั่งรอกันแล้วคราวนี้ก็มีคนบ้าเขาก็นั่งไอ้ตรงที่นั่งสำหรับรอรถไฟในชานชาลานะแล้วเขาก็คุยกับมิสเตอร์เว้ย <laughs> เราก็เลยแซวกันว่าเอ้ยมิสเตอร์เพื่อนอยู่อ่ะโหคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเขาบอกเขาไม่รู้จักอ่ะมาคุยด้วยอ่ะน่าจะแบบเป็นคนบ้าสติไม่ค่อยดี <laughs> น่ากลัวน่ากลัวเคยไปกับเพื่อนเราก็แบบคอยดูหน้าดูหลังอ่ะเพราะว่าสถานีรถไฟอ่ะมันมืดพวกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่เปิดไฟให้มันสว่างสว่างมันไม่เหมือนแบบสถานีรถไฟหัวลำโพงนะแบบสว่างใช่ไหมอันนี้มันมืดอ่ะรถไฟเขา ดีนะเขามีที่นั่งเป็นเบาะ ทุกอันเลยอ่ะที่รถขึ้นอ่ะมีที่นั่งเป็นเบาะนะคะแล้วก็มันวิ่งอ่ะมันไม่รู้สึกหรอกว่ามันกระแทกกระทันกระเทือนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันสบายรู้สึกว่าสบายแล้วก็เป็นรถไฟแอร์นะคะสภาพรถไฟก็จะดูไม่เหมือนรถไฟบ้านเราอ่ะเพราะรถไฟบ้านเรามันจะเป็นแบบสีทึมๆใช่ป่ะรถไฟที่นี่อ่ะที่โบทเห็นนะไอ้สีทึมๆอ่ะที่โบทเห็นนะมันจะเป็นรถไฟสำหรับขนสินค้าแต่รถไฟโดยสารอ่ะจะเป็นสีเงินเงินจะมีป้ายบอกนึกออกแล้วตอนที่ขึ้นก็สงสัยเอ๊ะเราจะรู้ได้ไงว่าขบวนไหนไปไหนเงี้ยมันจะมีป้ายเขียนบอกด้านข้างเหมือนกับตู้รถไฟที่บ้านเราเหมือนกันแหละแต่ว่าบางครั้งอ่ะเราไม่ได้สังเกตแล้วก็สามารถจะดูได้ว่ามันจะมีป้ายไฟวิ่งหน้าขบวนแต่บางครั้งเราก็ไม่ได้สังเกตที่รถเราก็สามารถที่จะสังเกตได้ที่ชานชาลาเขาจะมีป้ายไฟ บอกไว้ว่าตรงนี้ไปไหนอยู่ต้องยืนรอตรงไหนตรงนี้นะถ้าอยู่จะไปที่นี่อยู่ต้องรอตรงนี้นะแต่พอเคยไปขึ้นผิดเหมือนกันน่ะยืนรอดีนะไม่ได้ขึ้นไปอ่ะก็ยืนรอแล้วเอ๊ะมันไม่เห็นมันมาสักทีอ่ะมันขึ้นแต่ตรงเนี้ยถามคนเขาเขาว่าเอ้ยอยู่ต้องข้ามไปอีกฟากนึงก็เลยรีบกันไปอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดพลาดอ่ะก็ต้องรออีกนานเลยบางครั้งอ่ะอย่างที่บอกไปอ่ะรถไฟมันแต่ละที่มันไม่ได้วิ่งแบบทุกชั่วโมงหรือทุก15นาทีทุกอันไม่ใช่นะคะค่าตั๋วไม่เท่ากันตลอดเวลานะพดเคยครั้งหนึ่งเขาถามว่ายูจะกลับกี่โมงพดก็ถามเขาว่าเอาแล้วมันต่างกันยังไงเขาก็อธิบายให้ฟังอะว่ามันเป็นช่วงเร่งรีบกับช่วงที่ไม่เร่งรีบคือถ้าช่วงเร่งรีบก็คือช่วงคนเลิกงานเงี้ยค่าตั๋วก็จะแพงกว่าช่วงที่ไม่เร่งรีบประมาณนี้ค่ะก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะจากที่โบทมีประสบการณ์ใช้รถไฟแล้วก็รถประจำทางนะคะส่วนในรัฐอื่นเนี่ยเคยครั้งหนึ่งไปถ่ายรูปงานรับปริญญาเพื่อนคนไทยเขาจ้างไปแหละมหาวิทยาลัยเขาเนี่ยมีรถรางด้วยมันมีรถรางวิ่งอะทุกคนในเมืองนะคะมันไม่เคยนั่งหรอกนะแต่มดเคยเห็น <laughs> มีประสบการณ์เท่านี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะรู้เพิ่มเติม ก็หาข้อมูล search ดูในอินเทอร์เน็ต แล้วคุณก็ใส่ชื่อเมืองที่คุณต้องการรู้นะคะ แล้วเวลาคุณดูภาพนะ คุณต้องดูภาพดีๆ ด้วยว่ามันเป็นเมืองที่คุณต้องการรู้หรือเปล่า เพราะบางครั้งอ่ะ อย่างโพส search ไปอ่ะโพส search ว่า train station in Philadelphia อย่างเงี้ย หรือโพส search ชื่อ SEPTA หรือ Amtrak บริษัทของรถไฟอย่างเงี้ย มันไม่ได้มีเฉพาะในอเมริกานะ มันมีภาพที่เป็นรถไฟทางยุโรปแสดงขึ้นมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องดูข้อความที่เขาเขียนประกอบภาพดีๆนะคะ โอเค วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะในการเล่าเรื่องนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะมาดูช่องของโบ๊ทนะ ถ้าเกิดคุณมีคำถาม หรือคุณอยากรู้อะไรอีกอะไรก็ได้อะก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ ถ้าโบ๊ทรู้โบ๊ทจะมาเล่าให้คุณฟังนะคะ ถ้าโบ๊ทไม่รู้แต่พอที่จะมีข้อมูลบ้างเล็กๆน้อยๆก็จะมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย